สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจิ๊บอีกเช่นเคยนะคะ กับครัวบ้านๆของจิ๊บค่ะ วันนี้จิ๊บจะมาแชร์เคล็ดลับดีๆนะคะ ในการนึ่งถั่วเขียวซีกหรือว่าถั่วเหลืองนั่นเองนะคะ จิ๊บจะติดเรียกถั่วเหลืองนะคะ เพราะว่าคนอีสานจะเรียกถั่วเหลืองนะคะ จิ๊บเป็นคนอีสานเนาะ เป็นวิธีการนึ่งหม้อแรงดันนะคะ ซึ่งจะทำให้เราช่วยลดเวลาแล้วก็ประหยัดแก๊สอีกด้วยนะคะอ่ะเราไปเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ ถั่วเขียวหรือว่าถั่วเหลืองนะคะ สองร้อยห้าสิบ กรัมหรือ ห้าร้อย กรัมก็ได้นะคะ ถ้านึ่งทั้งถุงก็คือ ห้าร้อย กรัมค่ะ นำมาล้างนะคะ สองถึงสาม น้ำหรือล้างจนน้ำใสเลยค่ะ นี่จิ๊บก็ล้างไปจนน้ำใสแล้วนะคะ น้ำใสประมาณนี้เสร็จแล้วนะคะ แช่ไว้ หกถึงแปด ชั่วโมงหรือแช่ข้ามคืนนะคะ เพื่อให้ถั่วของเรานั้นอิ่มน้ำนะคะ เวลานึ่งก็จะสุกเร็วขึ้นนะคะ จิ๊บก็แช่ไปหนึ่งคืนเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะเทน้ำที่เราแช่ออกนะคะ แล้วล้างน้ำไหลผ่านสักหนึ่งรอบค่ะ ล้างเพื่อทำความสะอาดถั่วอีกครั้งหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วพักไว้ให้สะเด็ดน้ำค่ะ ต่อไปนะคะ เตรียมน้ำใส่ในหม้อแรงดันค่ะ แล้วใส่ที่รองนึ่งที่เขาให้มากับหม้อแรงดันนะคะ เราจะรองด้วยผ้าขาวบางก่อนนะคะ แล้วก็นำถั่วเหลืองหรือถั่วเขียวที่เราแช่เอาไว้เทลงไปเลยค่ะ แล้วทำเป็นรูตรงกลางนะคะ เพื่อให้ไอน้ำขึ้นมาให้ทั่วถึงค่ะ จริงๆนึ่งหม้อแรงดันนี่ไม่ต้องทำเป็นรู เขาก็สุกทั่วถึงอยู่แล้วนะคะ แต่ก็ทำไว้เพื่อความสบายใจค่ะ ต่อไปปิดฝาหม้อแรงดันนะคะ นึ่ง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะคะ ถ้านึ่ง สองร้อยห้าสิบ กรัม นึ่ง ยี่สิบ นาที ถ้า ห้าร้อย กรัม ยี่สิบห้า นาทีนะคะ ก็ผ่านไป ยี่สิบห้า นาทีนะคะ จิ๊บก็ปิดแก๊สแล้วนะคะ แล้วจิ๊บพักไว้ สิบ นาทีก่อนที่เราจะเปิดหม้อแรงดัน ถ้าใครรีบก็สามารถดึงฝาหม้อแรงดัน ให้แรงดันเขาออกให้หมดค่อยเปิดนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเช็คถั่วนะคะ ว่าถั่วของเราสุกนิ่มได้ที่หรือยังนะคะ เอามือบีบดูแบบนี้นะคะ ถ้าถั่วของเรานุ่มแล้วก็ละเอียดแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นำไปทำขนมต่างๆ นำไปทำไส้ขนมหรือกินเล่นๆคลุกน้ำตาลก็อร่อยแล้วนะคะ สำหรับวันนี้จิ๊บต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ